<laughs>
ยังไม่ได้ต้มเลยอ่ะ
กินนะป่ะ น้องจะกินไข่เหรอลูก
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ไข่ยังไม่ได้ต้มเลยนะ
ไปต้มก่อน
กินนะป่ะลูก
ต้มก่อนถึงกินได้
โอ้ยอยากได้ไข่ อยากได้ไข่ดูดู ขอขอขอไข่ โอ้ย เอ้ยน้องไข่แตกอะไร
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้า
โอ้ไม่ใช่มือเปล่า
<laughs> โดนหลอก
<laughs> โดนหลอก
บักปึ๊ก อยู่ไหนไม่รู้
<laughs> จะเอาไข่ หมาจะเอาไข
นะเดี๋ยวไปต้มให้ก่อน
่
เดี๋ยวไปต้มก่อนค่อยกิน
ไม่เบอร์ชอบไข่สด
กินไม่ได้มันดิบ ต้มก่อน ต้มก่อน